ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้วันพฤหัสนะครับเนาะที่ 30 มีนาคม 66 นะครับ ครับพ่อแต้มที่พามาติดตามลาวพัฒนาต่อยนะครับเนาะ ครับเมื่อคืนนี้ลาวพัฒนาออกนะครับ 463 922 ครับเลขล่างก็ออก 39 นะครับ สองมือแล้วเนาะครับ FC เนาะออกเป่า งวดก่อนก็ออก 66 มื้อนี้ก็สิโอ้เมื่อคืนนี้ก็มาออก22แต่ว่า มื้อวันศุกร์สิบ่เป่าอีกบ่ FC ครับมื้อนี้พ่อแต้มสิพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของปู่07นะครับ ครับนี่ครับ วันพุธที่ 29 มีนาคม 66 นะครับเนาะลาวพัฒนาปู่07 เอาอีกแล้วครับมาสไตล์ <laughs> ให้ล่างออกบน 22 ดูครับ FC ครับส่วนบนแท้ๆก็หลุดไปเนาะครับเนาะ ครับมี 32 42 52 เรียกว่าออก 22 ครับนี่ครับปู่07 ให้ล่างออกบนนะครับเนาะ ครับ วันศุกร์พ่อแต้มพามาติดตามต่อยเนาะครับเนาะกับปู่07 นะครับ ตามต่อนะครับเนาะครับ วันศุกร์ ศุกร์ที่ 31 ครับมีนาคม 66 ครับ ลาวพัฒนา ปู่07 นะครับ เดี๋ยวเตรียมเบิ่งก่อนนะครับในโทรศัพท์ ครับปู่ส่งมาให้เนาะครับเนาะส่งมาทางไลน์ ครับ มาแล้ว ครับ บน วิ่งลูด บนวิ่งลูด 4ตัวเดียวครับ โอ้ยขอให้เข้าเลขวิ่งตัวเดียวนี้ FC เนาะ วิ่งง่ายเฮ็ดง่าย ครับ ครับ วันนี้พ่อแต้มสิบ่วงกลมดอกบัดนี้ <laughs> คันวงกลมมันบ่ออก <laughs> ครับ วันนี้จับคู่เนาะครับเนาะ จับคู่บน70 80ครับ04เอาคือเป็นตัวกลับเนาะ ครับตามปู ให้มาเนาะครับเนาะ7 7 4 8 4 4 4โอ้มาแล้ว FC เป่า44โมแน่นี่ครับเนาะงวดนี้ งวดวันศุกร์ที่31นี่ อาจจะเป่าอีกก็ได้นะครับ มี73 83 43ครับเก่าหางคือเก่า ครับส่วนตัวเน้นนะครับเนาะ แต่ว่าปูเน้นให้3หางหนึ่งนะครับ ปูเน้นให้ที่04นี่ครับ แล้วก็44 43ครับติด4ก็มี74 84เนาะครับเนาะแต่ว่าปูเพิ่น เน้นให้3หางนี่นะครับ เอาซุปติด4นี่ขันมักเก่าเบิดก็ได้เนาะครับ FC เนาะ ว่าปูในวิ่ง4ตัวเดียวนะครับ ครับมาเบิ่งเลขล่างครับบัดนี้ ล่าง ครับวิ่ง ลูด6ตัวเดียวครับ6ตัวเดียวเน้นๆ ครับ ชัดเจนนะครับเนาะ ครับส่วนจับคู่ล่าง 60 80 04ครับ คล้ายๆกันกับเลขบนนะครับเนาะ นี่ก็มี 6 4 8 4 มี 44อีกนะครับ ครับ อันนี้ 6 5 8 5 4 5ครับ อันนี้ส่วนตัวเน้นนะครับเนาะ ปูเพิ่นเน้นให้ที่ 60 64 65ครับเน้น3หางคือเก่า แต่ว่าส่วนตัวที่เพิ่นบ่เน้นให้เฮามักเฮาเก่าเด้อครับเด้อ FC เพราะว่างวดที่ผ่านมาให้ล่างออกบน แล้วก็บ่แม่นตัวเน้นเพิ่นพร้อมเนาะครับเนาะ ครับ ชัดเจนบ่ครับนี่ครับ ลาวพัฒนา31มีนาคม66นะครับเนาะ บนวิ่ง4ตัวเดียว70 80 04 74 84 44 73 83 43เน้นที่04 44 43ครับนี่คือตัวเน้นของปูเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับส่วนล่างครับ ล่างวิ่งรูด6ตัวเดียว ครับจับคู่60 80 04 64 84 44 65 85 45นี่ครับเน้นที่60 64 65นะครับเนาะ ครับปู07นะครับ เอาพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปู07นะครับเนาะ ที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามา ให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ครับ เอาบนนะครับเนาะบนวิ่งรูด4ตัวเดียวครับ จับคู่70 80 04 74 84 44 73 83 43เน้นที่04 44 43ครับติด4ก็ยัง74กับ84แล้วครับเนาะปูนบริเน้นให้ ครับ FC มักตัวเด็กกะพิจารณาเบิ่งเอาเนาะครับเนาะ ครับและที่สำคัญเฮาก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำนะครับเนาะ ครับส่วนล่างวิ่งรูด6ตัวเดียวนะครับ60 80 04 64 84 44 65 85 45ครับเน้นที่60 64 65นะครับเนาะ ครับสังเกตเบื้องเลขบนเลขล่างจะมีคล้ายๆกันนะครับ อันนี้ก็เป็นไปได้เนาะครับเนาะลังเทือตัวเดียวออกทั้งบนทั้งล่างก็มีเลขลาวพัฒนา ครับอะไรก็ไม่แน่นอนนะครับเนาะ ครับ เอาแคปหน้าจอไว้ครับ FC ครับเอาเข้ามาแล้วนะครับเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำเด้อนะครับเนาะ กดไลค์กดแชร์ไม่เสียตังค์ครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม พ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะครับเนาะ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนะครับเด้อ มีแต่โศกแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกัน นะครับ วันศุกร์ที่31มีนาคมขอให้สุขโศกมันมานให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้นะครับเนาะเอาไว้พ้อกันในคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม